ถ้าจะปลูกคิ้วหนึ่งต้องเลือกเทคโนโลยีเลย จากประสบการณ์ที่ทำมา ยากกว่าผมเยอะ การที่เราเจาะรากผมด้วยเทคโนโลยีที่ดีเนี่ย รากผมมันจะครบสมบูรณ์ ถ้าปลูกพลาดไปแล้วอ่ะ มันจะมีแผลเป็น สักเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่คุณจะไม่ได้ขนคิ้วจริง คือของเราเนี่ยนะ มีอยู่สาม keyword หนึ่งก็คือเทคโนโลยี สองคือ shape สามคือ direction เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าการที่เราเจาะรากผมด้วยเทคโนโลยีที่ดีเนี่ย รากผมมันจะครบสมบูรณ์อ่ะพอรากผมครบสมบูรณ์แล้วเนี่ย
อ่า
พอเราเอามาตัดแต่งภายใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ย กราฟทุกต้นอ่ะมันจะรอดหมด และที่สำคัญเทคโนโลยีที่เราใช้อ่ะต้องเป็นเทคโนโลยีที่เจาะผมยาวได้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีสำคัญมากที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกของคิ้วอ่ะมันมากกว่า
อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าราคาปลูกคิ้วอะหมอมันเท่ากับราคาปลูกผมเลยนะ
อ่ะ
มัน
คือเรื่องของคิ้วเนี่ยมันเอาจริงๆจากประสบการณ์ที่ทำมา ยากกว่าผมเยอะ คือผมเนี่ย direction มันจะคล้ายๆกัน ก็คือพุ่งมาข้างหน้า
อืม
แต่ว่าอย่างคิ้วเนี่ยแต่ละคนนะการออกแบบเรื่องของทิศทางมันไม่เหมือนกันเลย เพราะว่ามันเป็นดีไซน์เฉพาะบุคคล อย่าง shape เนี่ย ถ้าสมมติปลูกคิ้วเนี่ย แล้วถ้าเราใช้อย่างเงี้ยฝนใช้บล็อกวาดคิ้วแบบเนี้ย คือหมอก็ไปเรียนมานะ คือไปเรียนกับช่างสักคิ้วเลยว่าต้องดีไซน์ยังไง เพราะว่าคิ้วเนี่ย เอาจริงๆ
เออ
การที่จะดีไซน์ให้สองข้างเท่ากันน่ะยากมาก มันจะต้องมีการวัดแบบไหน โครงคิ้วด้านบนต้องความยาวเท่าไหร่ ข้างล่างความยาวเท่าไหร่ มันจะมีเทคนิคของช่างสักคิ้ว ซึ่งหมอก็ไปเรียนมา แล้วก็คือมันจะเหมาะกับสัดส่วนของใบหน้าของแต่ละบุคคลด้วย ซึ่ง shape ของคิ้วอ่ะต้องดีไซน์เฉพาะ บล็อกแบบเนี้ยใช้ไม่ได้ และที่สำคัญอันที่สามนะ เรื่องของ direction ซึ่งแบบฝนรู้ไหมว่าคิ้วมันมีทิศ
ไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอเอาให้ฝนดู ซึ่งแบบอย่างเมืองนอกเนี่ย อย่างช่างสักคิ้วอะนะ เขาก็จะมีการวาดคิ้วไม่เหมือนกัน อ่ะอย่างเนี้ย เนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ย อย่างเช่นข้างบนเนี่ย คือเป็นสไตล์ upper ก็คือ direction ของคิ้วเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นข้างบน
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับสายฝอ มันจะไม่เหมาะกับคนเอเชียเลย อ่ะ หรือบางทีเนี่ย อย่างสไตล์ห้า สไตล์หกเนี่ย สองอันเนี้ยจะเป็นสไตล์เอเชีย ก็คือหางคิ้วจะตกลง ถ้าใครแบบอย่างเนี้ยไปดูคิ้วตัวเองได้คิ้วฝนก็เป็น คือหางคิ้วมันจะตกลงมา อ่า ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราปลูกคิ้วแล้วเราอิง
อ๋อ
direction แบบเนี้ย มันจะสวย
แล้วคุณหมอคิดว่าใครควรปลูกคิ้ว
ก็คนที่มีปัญหาเรื่องของคิ้วบาง หรือว่าไม่มั่นใจต้องเขียนคิ้วตลอด หรือว่าเคยเห็นไหมบางคนอ่ะหางคิ้วหาย อ่า อันเนี้ยก็มาปลูกได้
แล้วถ้าไปสักแทนได้ไหมถ้าอย่างฝนไม่อยากปลูกอะ
สักเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่คุณจะไม่ได้ขนคิ้วจริง แล้วสักเนี่ยมันมี fade ได้ ก็ต้องไปเติมบ่อยๆ หรือบางทีสักแล้วเส้นมันแตก
อ่า
อ่าหรือสักมามันเข้มเกินไม่สวยอะไรแบบนี้อืม
ก็ไปต้องไปลบอะหมอ
ก็ต้องไปลบใช่ ถ้าจะปลูกคิ้วหนึ่งต้องเลือกเทคโนโลยีเลย เพราะว่าการที่ปลูกคิ้วอ่ะหมออยากให้ปลูกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่อยากให้มาปลูกซ้ำปลูกซ้อน เพราะว่าปลูกคิ้วเนี่ยมันเป็นผิวที่ผิวหนังที่ใบหน้า ถ้าปลูกพลาดไปแล้วอ่ะมันจะมีแผลเป็น เเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้เลือกที่ดีๆ ครั้งเดียว เราที่สำคัญที่ต้องเลือกคือเทคโนโลยี แล้วก็เลือกหมอที่สามารถ design shape แล้วก็ direction ให้คุณได้